สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ นี่คือช่วงของรายการลูกทุ่งนทพทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสามสี่ สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทย จังหวัดอุทัยธานี เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ เอ เอ็ม หนึ่งพันห้าร้อยสิบสอง กิโลเฮิรตซ์ หน้าที่ของนพรัตน์ภูริผลเป็นผู้ดำเนินรายการครับวันนี้คุณผู้ฟังครับตรงกับวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในช่วงเวลาของรายการนะครับ ในวันนี้ไปที่ทางสำนักพระราชวังขอเชิญประชาชนร่วมลงนามถวายพระพร สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้าสำนักพระราชวังขอเชิญประชาชนร่วมลงนามถวายพระพร สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ สองถึงสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้าคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการได้ทุกวันนะครับ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ในช่วงของ แปดนาฬิกายี่สิบนาทีถึง เก้านาฬิกา หรือว่าติดตามข่าวย้อนหลังได้ที่แฟนเพจของสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสามสี่ สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยปฏิการทหารพัฒนา วันนี้รายการลูกทุ่งนทพเช้านี้ลาไปก่อน พบกันในโอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ